สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลร่วมกับมูลนิธิปัญญาวุฒิจัดงานแถลงข่าวเปิดตัวโครงการคิดใสไทยแลนด์ซีซั่น 7 อย่างเป็นทางการ ณ Q Stadium ชั้น M The EmQuartier ในวันที่ 18 สิงหาคมที่ผ่านมา โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ตระหนักถึงความสำคัญของการพัฒนาเยาวชน และเล็งเห็นปัญหาเกี่ยวกับการพนันในกลุ่มวัยรุ่น จึงได้ส่งเสริมให้มีการจัดโครงการคิดใสไทยแลนด์ซีซั่น 7 เพื่อสร้างสรรค์กิจกรรมที่เป็นประโยชน์รณรงค์ให้เยาวชนไทยคิดดีทำดีทั้งกายวาจาใจธำรงไว้ซึ่งชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ ภายใต้สโลแกน พัฒนาเยาวชนไทยห่างไกลการพนัน สร้างคนคุณภาพสู่โลกอนาคต ให้เยาวชนเป็นบุคคลคุณภาพของสังคมไทยต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง ในขณะเดียวกันมูลนิธิปัญญาวุฒิเป็นอีกหนึ่งที่ได้ยึดมั่นแนวคิดและอุดมการณ์ในการส่งเสริมเอกลักษณ์ศิลปวัฒนธรรม ความเป็นชาติไทยให้ส่งต่อรุ่นสู่รุ่น พร้อมเล็งเห็นปัญหาการพนันในกลุ่มวัยรุ่นเช่นกัน จึงได้ร่วมขับเคลื่อนรณรงค์ให้เยาวชนไทยห่างไกลการพนันในครั้งนี้ด้วย
ก็ต้องเริ่มต้นนะครับว่าสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลและมูลนิธิปัญญาวุฒิเนี่ยนะครับก็ร่วมมือกันพัฒนาโครงการคิดใสไทยแลนด์ซีซั่น7นะครับให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อประโยชน์ของสังคมไทย ซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้เยาวชนไทยนั้นเป็น คนที่จะพัฒนาประเทศต่อไปในระยะยาว และสิ่งสำคัญมาก ๆ ที่ทำให้เป็นตัวบั่นทอนนะครับการเติบโตการเติบใหญ่ของเยาวชนคนไทยก็คือการพนัน ซึ่งตอนนี้เนี่ยการพนันเนี่ยเข้ามา มีบทบาทในสังคมมากขึ้น ก็คือเข้ามาใกล้ตัวเยาวชนคนไทยมากขึ้น โดยเฉพาะยิ่งเข้ามาในรูปแบบโซเชียลเน็ตเวิร์กเข้ามาในรูปแบบของโทรศัพท์มือถือนะครับ เมื่อการพนันโดยเฉพาะยิ่งการพนันออนไลน์เข้ามามากขึ้นเนี่ยเยาวชนคนไทยถ้ามีภูมิต้านทาน ภูมิคุ้มกันและความรู้ไม่ดีเนี่ยก็จะวิ่งเข้าสู่การพนัน โดยเฉพาะยิ่งการพนันออนไลน์ ซึ่งเย้ายวน นะครับจิตใจอย่างมากมาย ดังนั้นมูลนิธิปัญญาวุฒิและสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล จึงมีความมุ่งมั่นอย่างเต็มที่นะครับในการที่จะแพร่กระจายองค์ความรู้ และสร้างภูมิคุ้มกันที่ดี ฉีดวัคซีนให้กับเยาวชนคนไทย ภายใต้โครงการคิดใสไทยแลนด์ซีซั่น7ให้ห่างไกลการพนัน ห่างไกลการพนันออนไลน์ เพื่อจะทำให้ตัวเองมีชีวิต และมีอนาคตที่สดใสรุ่งโรจน์ไม่มีการบั่นทอนโดยการพนัน และทำให้ตัวเองต้องทิ้งชีวิตการเรียนทิ้งชีวิตการทำงานไปนะครับ นอกจากนั้นเมื่อตัวเองนะครับเยาวชนทุกคนมีชีวิตที่รุ่งโรจน์สดใสแล้วเนี่ยครอบครัวจะมีความสุข ความอบอุ่นจะเกิดขึ้น และสังคมไทยจะเข้มแข็งเศรษฐกิจไทยก็จะพัฒนามากขึ้นครับ
กิจกรรมของคิดใสไทยแลนด์นะคะซึ่งได้ดำเนินการโดย 360 องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ในนามมูลนิธิปัญญาวุฒินะคะ เตรียมกิจกรรมให้น้องๆเยอะมากๆ เราจะมีบูธนิทรรศการ 5 ด้าน คือด้าน ศาสนาการศึกษาศิลปวัฒนธรรมกีฬาและสิ่งแวดล้อมและโดยเฉพาะบูธของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเราจะมีทั้งเกมมีทั้งด่านต่างๆให้น้องๆได้ตะลุยกันนะคะได้สัมผัสกับชีวิตที่ห่างไกลการพนันว่ามีวิธีการห่างไกลอย่างไรบ้างถ้าเราเจอว่าเพื่อนหรือคนรู้จักติดการพนันเราจะช่วยเหลือเขาอย่างไรและรวมถึงปลูกฝังค่านิยมให้เยาวชนไทยห่างไกลการพนันผ่านนิทรรศการต่างๆที่จะสัญจรไปทั่วประเทศไปทุกภาคเลยนะคะไปเจอกับน้องๆแล้วก็จะไปเปิดเวทีออดิชั่นด้วยคัดเลือกน้องๆจากทั่วประเทศไปเข้าแคมป์กันไปเข้าค่ายคิดใสไทยแลนด์ก่อนที่จะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศคว้ารางวัลบนเวทีการประกวดนี้ก็มีทั้งทุนการศึกษาของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยมหาวิทยาลัยรังสิตมหาวิทยาลัยกรุงเทพรวมถึงรับโอกาสเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยไม่ว่าจะเป็นร้องเล่นเต้นแสดงอาชีพทุกอย่างในวงการบันเทิงเตรียมรอน้องๆอยู่ค่ะนั่นคือกิจกรรมทั้งหมดที่เราจะปลูกฝังให้เยาวชนเป็นคิดใสไอดอลเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่เยาวชนด้วยกันค่ะ
และนอกจากนั้นในฐานะสถาบันการศึกษานะครับ เราก็จะสนับสนุนโครงการคิดใสไทยแลนด์โดยที่จะแนะนำอาชีพ แนะนำองค์ความรู้ แนะนำสาขาวิชาที่จะสอดคล้องกับเยาวชนคนรุ่นใหม่ และภายใต้เศรษฐกิจสังคมใหม่ที่เป็นเศรษฐกิจดิจิทัลต่างๆเนี่ยเรื่องต่างๆจะมีพร้อมนะครับ นอกจากองค์ความรู้ด้านการพนันว่าให้ห่างไกลแล้วเนี่ยนะครับ แล้วก็การให้ตัวเองเข้าไปสู่การแสดงออกอย่างเต็มที่ ความรู้ทางด้านการศึกษา ทุนการศึกษาก็คงจะอยู่ในโครงการนี้อย่างเต็มที่ครับ
อยากจะบอกว่า สิ่งที่อาจารย์ธนวัฒน์ ให้ข้อมูลออกมานะครับ แล้วก็ดร.วีรินทิลาพูดไปเนี่ย มันเหมือนกับเป็นโจทย์ที่มูลนิธิรับมา แล้วก็มานั่งแก้โจทย์นี้ร่วมกับทางดร.วีรินทิลาว่าเราจะออกแบบกิจกรรมอะไรนะครับ โจทย์ก็คือว่าจะทำยังไงที่จะปลูกฝังเด็กและเยาวชนไทยให้ห่างไกลจากการพนันเนี่ยนะครับ อันนี้คือโจทย์ใหญ่จากสำนักงานสลากกินแบ่งให้มา เราก็ออกแบบว่าอย่างที่ดร.วีรินทิลาพูดเอาไว้บอกว่า กระบวนการในการที่จะเข้าถึงเด็กและเยาวชนได้ง่ายที่สุดเร็วที่สุดเนี่ยนะครับ ก็คือเรื่องของบันเทิงร้องเล่นเต้นแสดงนะครับ อันนี้ก็เป็นช่องทางที่จะดึงดูดให้เด็กๆเข้ามา แล้วเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยเนื้อหาที่ใส่เข้าไปในกิจกรรมต่างๆเนี่ยเป็นเนื้อหาที่จะหล่อหลอมเด็กเนี่ยให้เติบโตขึ้นมาเป็นคนดี เราจะฝังชิปเข้าไปในตัวของเด็กนะครับ ชิปของความดีในเรื่องของจริยธรรม เรื่องของความมีระเบียบวินัย ความมีกตัญญูกตเวทีแล้วก็ความสำนึกรักชาติรักแผ่นดินรักบ้านเกิดนะครับ นี่ก็คือ สิ่งที่เราจะขับเคลื่อนไปภายใต้โครงการคิดใสไทยแลนด์เนี่ยนะครับ
เวทีคิดใสไทยแลนด์เปิดโอกาสให้น้องๆทุกคนที่มีความฝันโดยที่ไม่จำกัด ความสูงขาวหรือผิวหรืออะไรต่างๆนานานะคะก็คือขอให้มีจิตที่คิดดีทำดีก่อนเป็นพื้นฐานก่อนนะคะแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีแก่เยาวชนคนอื่นได้ก็คือห่างไกลการพนันถ้ามีคุณสมบัติแบบนี้แล้วก็มีความสามารถพิเศษสมัครได้ทุกคนเลยค่ะนั่นคือความโดดเด่นของโครงการคิดใสไทยแลนด์ค่ะ ซีซั่นนี้เราจะเพิ่มความเข้มในการที่จะให้น้องๆแสดงศักยภาพ โดยเฉพาะเรื่องของไอเดียและความคิด ปกติแล้วเนี่ยเขามีความสามารถอะไรคือเขาแสดงแบบนั้นมาจะร้องเพลงจะรำหรือจะเป็นผู้ประกาศข่าวพิธีกร หรือจะเป็นนางแบบแสดงมาได้ แต่ว่าปีนี้กติกาเราจะเข้มขึ้นก็คือน้องๆทุกคนที่เข้าร่วมประกวดจะต้องแสดงวิสัยทัศน์เกี่ยวกับการสร้างค่านิยมให้เยาวชนไทยห่างไกลการพนันด้วย ถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น้องๆต้องเตรียมตัวมาด้วยนะคะ
และซีซั่นนี้ก็พิเศษครับ เพราะว่าสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ขอร้องมูลนิธิปัญญาวุฒิและโครงการนี้นะครับว่าให้น้องๆเยาวชนเนี่ย คิด สโลแกน แล้วก็ทำคลิปสั้นๆ เพื่อจะต่อต้านการพนันนะครับ ให้ห่างไกลการพนันออนไลน์ จะได้ไปเผยแพร่ให้กับเยาวชนทุกคนตามโรงเรียนต่างๆ
ค่ะ
และตามโอกาสต่างๆครับ
ค่ะนั่นก็คือจะเป็นสิ่งที่เป็นหน้าที่ของทูตคิดใสที่ได้รับการคัดเลือกมาจะต้องทำหน้าที่ในการเผยแพร่ผ่านทางสื่อช่องทางต่างๆด้วยค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสมาร่วมงานคิดใสไทยแลนด์ซีซั่น7นะครับก็ดีใจมากเลยเพราะว่าอันเนี้ยถือว่าเป็นปีแรกของผมนะครับเพราะว่าผมยังไม่เคยมาซีซั่นก่อนหน้านี้เลยรู้สึกว่าเป็นเกียรติมากครับได้มาร่วมเวทีได้เป็นทูตเป็นตัวแทนนะครับเพราะว่าผมเห็นน้องๆจากโครงการคิดใสแต่ละคนน่ะคือเก่งมากผมรู้ก็เลยรู้สึกดีใจว่าเราได้มาอยู่ร่วมกับคนเก่งตรงนี้นะครับแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากจริงๆครับเดี๋ยวถามน้องที่เคยมาดีกว่า
ใช่ ผมก็ครั้งแรกเหมือนกันพี่เหมือนกันครับ
อันนี้ครั้งแรกเหมือนกันเหรอซีซั่น7 ครั้งแรก
ครั้งแรกเหมือน
เฟรม
นี่ก็
กันค่ะ
เฟรม
ครั้งแรก
ครั้งแรกค่ะ
ไหนคนเคยมานี่คนมีประสบการณ์
ผมถือว่าผมเป็นรุ่นพี่แล้วกัน เพราะว่าผมเคยเป็นทูตในปี
ค่ะ
2565
อ่า
นะครับ ก็จะเป็นในด้านศาสนา คือต้องบอกว่าการได้มา
นี่เราเป็นทูตตำแหน่งเดิมด้วยใช่ไหมศาสนา
ใช่ครับไม่แต่ว่าอ้าวปีนี้เปลี่ยนละ
ของพี่แล้วโอเค
มันเปลี่ยนทุกปีแต่ว่าปีนี้เราเหมือนกับรับเชิญมาก็ มาเจอน้องๆมาให้คำแนะนำอะไรแบบนี้นะครับ
ครับ ครับ
ก็จริงๆตั้งแต่ได้มาเจอกับทางพี่ปอพี่แซคนะครับ แล้วก็ได้มามีโอกาสทำงานด้วยกัน เพราะว่าตอนนี้มีโปรเจกต์หนังที่ถ่ายเสร็จแล้ว แต่ว่ากำลังอยู่ในขั้นตอนการตัดต่ออยู่นะครับ ผมก็ได้รับเกียรติจากทางคิดใสเนี่ยให้มาเข้าร่วมโครงการมาแนะนำน้องๆด้วย แล้วก็มีการได้ไปทัวร์ในต่างจังหวัดนะครับ ไปเล่นกิจกรรมต่างๆ แล้วก็แนะนำน้องๆเกี่ยวกับเรื่อง การพนันนะครับ แล้วก็เรื่องยาเสพติดต่างๆเนี่ย ก็รู้สึกว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่มีประโยชน์มากครับ แล้วก็ทำให้เด็กๆเนี่ยได้รู้จักการค้นหาตัวเอง พัฒนาตัวเอง แล้วก็ เติบโตขึ้นในสังคมอย่างมีคุณภาพ ซึ่งผมรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆ แล้วก็เชื่อว่าเราทั้งหมดนะครับที่ได้รับเลือกมาเนี่ยก็จะพยายามสานต่อหรือว่าเป็นกระบอกเสียงเล็กๆ ให้กับเยาวชนรุ่นใหม่ในการ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับการพนันแล้วก็ยาเสพติด คือน้องๆทุกคนเนี่ยเก่งอยู่แล้วนะ เพราะว่าแต่ละคนก็มีความสามารถที่ไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่
แล้วก็จริงๆการเตรียมตัวเนี่ยก็คืออาจจะต้องให้แบบว่า น้องๆต้องหาจุดแข็งของตัวเองให้เจอว่าเราถนัดอะไร เราชอบอะไรก็ลุยไปเลยเต็มที่ เพราะว่าคิดใสเนี่ยไม่ได้มีแค่การร้องอย่างเดียว การแสดงอย่างเดียว คุณอาจจะเป็นอะไรก็ได้ที่คุณชื่นชอบ หรือว่าอาจจะเป็นพิธีกรหรืออะไรก็ได้ที่เป็นความสามารถของเรา ที่เนี่ยเขาจะมาขัดเกลาน้องๆแล้วก็ส่งเสริมให้น้องๆเนี่ยพัฒนาจุดแข็งตัวเองขึ้นไป
ใช่
ค่ะวันนี้ที่ได้มางานก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจมากเลยค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณโครงการนะคะ ที่ให้น้อยเตยเนี่ยเป็นทูตด้านการศึกษานะคะ แล้วก็อยากจะฝากไปถึงเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเลยนะคะ ว่าอย่ายุ่งเกี่ยวกับการพนันเลยมันเป็นสิ่งไม่ดีนะคะ
ส่วนตัวผมก็ดีใจมากๆครับ ก็เป็นครั้งแรกครับที่ได้แบบเป็นทูตนะครับด้านสิ่งแวดล้อมด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็อยากจะฝากทุกคนครับน้องๆทุกคนที่กำลังสนใจอยู่สมัครได้แล้วนะครับ วันนี้ครับก็คือมาเป็นคิดใสไทยแลนด์ครับรุ่นซีซั่น7นะครับผมก็ส่วนตัวอยากจะเชิญชวนทุกคนมาเยอะๆ เพราะว่าเรามีมอบทุนด้วยมีทั้งภาครัฐและภาคเอกชนครับที่พร้อมจะผลักดันส่งเสริมเยาวชนทุกคนครับ
อยากให้มาโชว์ความสามารถกันเยอะๆเลยค่ะ
ใช่แล้ว
ครับก็ขอเชิญชวนน้อง ๆ ทุกคนนะครับมาร่วมสมัครในโครงการคิดใสไทยแลนด์ซีซั่น7กันนะครับ ตอนนี้ก็เปิดรับสมัครแล้วนะฮะจนถึงวันที่
ค่ะ
23 นะครับพฤศจิกายนนะฮะก็เข้ามาสมัครกันเยอะๆ
พฤศจิกา ค่ะ
อย่างที่น้องๆทุกคนบอกว่ามีความสามารถอะไรนะฮะอย่ากักเอาไว้
งัดออกมา
มาแชร์เอามันออกมานะฮะเพราะว่าทางรายการของเราเนี่ยก็จะมี
มาแชร์กันนะคะ
mentor เนาะมีโค้ชคอยปรับ
ครับ
ใช่
คอยจูนให้มัน perfect ที่สุดเท่าที่ทางโครงการจะทำได้นะครับ
ใช่
ก็อย่าให้น้องๆเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอะเก็บความสามารถเอาไว้เสียดายน่าเสียดาย
ใช่
เอาออกมาโชว์
นะฮะออกมาทำความฝันดีกว่าครับผม
เอามาโชว์เลยครับ